สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเจอผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำโกสนให้ลูกค้าทุกท่านในกระถางแปดนิ้วครับ ราคาเพียง สองร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่งกระถางแรก ห้าสิบ บาท กระถางถัดไปก็ สามสิบ บาทครับผม ลูกค้าไหนชื่นชอบก็สายพันธุ์ไหนนะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับ เราก็จะมาเริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับ ครับผมต้นนี้ต้นแรกนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงโสมนะครับ สีแดงสวยแบบนี้เลยครับผมต้นนี้ สองร้อย บาทนะครับค่าจะส่งกระถางแรก ห้าสิบ บาท กระถางถัดไป สามสิบ บาทก็มาจับจองกันได้เลยครับผมแสงโสมนะครับต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับผมนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าเสด็จนะครับท่าเสด็จต้นนี้สีแดงสวยๆแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสายพันธุ์ท่าเสด็จนะกัดสีให้เรียบร้อยครับผมต้นนี้นะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับผมพยัคฆ์คิงนะพยัคฆ์คิงต้นนี้ก็สีแดงนะสดแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะสายพันธุ์สีแดงนะพยัคฆ์คิงต้นนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผม ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับผมปลาทองดั้งเดิมนะครับปลาทองดั้งเดิมต้นนี้นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต้นนี้นะครับความพิเศษคือได้ไปสองช่อนะสวยๆแบบนี้เลยนะไปตั้งคู่กับปลาเงินนะครับผมต้นนี้นะฮะสองร้อยบาทนะฮะค่าจะส่งกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางต่อไปสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าจอมจักรวาลนะฮะจอมจักรวาลต้นนี้ต้นนี้นะค่อนข้างที่ใหญ่มากๆเลยครับผมต้นนี้ใบบิดเกลียวนะฟอร์มต้นนี้สวยมากนะลูกค้าสามารถไปลงกระถางถัดไปได้เลยครับต้นนี้นะครับจอมจักรวาลนะครับ ต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับเกตชัยโยนะเกตชัยโยต้นนี้นะลวดลายของเขาก็จะสวยมากเลยครับสีสันก็ออกดีเลยทีเดียวครับผมกัดสีให้เรียบร้อยจากสวนเลยครับลูกค้าไหนชื่นชอบเกตชัยโยนะฮะสองร้อยบาทนะครับผมลูกค้าไหนติดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสิบกระถางขึ้นไปแถมฟรีหนึ่งกระถางนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับผมทองวิเศษนะทองวิเศษต้นนี้ก็สวยมากๆครับลวดลายของน้องนี่ก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยๆแบบนี้นะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะฮะสีสันของทองวิเศษนะก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะก็จะเป็นพระรามสองนะพระรามสองต้นนี้นะฮะต้นสวยมากๆนะสีสันสวยมากๆเป็นไม้ใบยาวนะฮะเรียกว่ากัดสีได้สวยมากๆเลยครับต้นนี้ชมพูอ่อนๆนะฮะแล้วก็ผสมสีแดงนิดนึงนะครับต้นนี้ครับพระรามสองนะสองร้อยบาทนะค่าจะส่งกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางต่อไปสามสิบบาทเช่นเคยนะครับ ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับหงสะดุ้งนะฮะหงสะดุ้งต้นนี้ก็กัดสีให้เรียบร้อยเช่นเคยครับผมต้นนี้นะฮะสีสันก็จะประมาณนี้ลวดลายนะก็จะประมาณนี้เลยครับหงสะดุ้งนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสายพันธุ์หงสะดุ้งนะครับมารับกันได้เลยนะครับผม ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะครับผมท่าแพนะครับท่าแพต้นนี้นะสีสันสวยทีเดียวเลยครับผมท่าแพนะกัดสียังได้อีกนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบท่าแพสีสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถเข้ามาจับจองกันได้เลยนะสองร้อยบาทนะครับลูกค้าไหนชื่นชอบท่าแพก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมสีสันสวยมากๆครับท่าแพนะรับประกันเลยครับผม ต้นถัดไปเนี่ยต้นนี้นะครับผมบอสตันนะครับบอสตันต้นนี้นะครับสวยมากๆเป็นไม้อ่ะก็ลักษณะแบบนี้นะสีเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไปตีแบบนี้เลยครับบอสตันต้นนี้นะครับสวยมากๆเป็นไม้ที่กัดสีเหลืองได้สวยมากๆนะสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับผมสระแก้วนะฮะสระแก้วต้นนี้ก็ไม้ใบกลมที่สวยมากๆครับกัดสีลวดลายก็จะประมาณนี้เลยครับสระแก้วนะลูกค้าท่านไหนถูกใจสระแก้วนะก็เข้ามาจับจองกันได้เลยครับสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับผมสวยอลังการมากๆกันนะครับ ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะครับผมท่าช้างนะครับท่าช้างต้นนี้ก็ราคาสองร้อยบาทนะฮะจัดส่งกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางต่อไปสามสิบบาทนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบท่าช้างสวยๆแบบนี้เข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปครับผมนะต้นนี้นะครับทองทวีโชคนะครับฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยแบบนี้แหละครับตั้งโชว์ได้นะครับรับรองความสวยงามความสง่างามของทองทวีโชคนะสวยมากๆเลยต้นนี้นะครับราคาเบาๆครับผมสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะฮะก็จะเป็นแขกดำนะครับแขกดำต้นนี้นะฮะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบแขกดำนะสีกำลังมาเลยครับผมรอดูสีได้เลยครับผมแขกดำต้นนี้นะฮะสองร้อยบาทนะครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับตรีชฎานะต้นนี้ได้ไปสองช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมตรีชฎาต้นนี้สีกำลังมาให้เห็นนะครับผมมาแล้วครับผมสีก็จะเป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบตรีชฎานะฮะทรงใหญ่ๆทรง พุ่มนะครับสองช่อใหญ่ๆแบบนี้นะก็สามารถเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ นะครับผมเนี่ยต้นต่อไปนะฮะต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สวยมากๆเลยครับผมสายทานนะครับ สายทานต้นนี้ก็ออกสีก็จะประมาณนี้เลยนะสองร้อยบาทนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสายพันธุ์สายทานนะครับ ผมก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสยามนะครับผมสยามต้นนี้หลากหลายช่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับนับช่อดูได้เลยครับผมช่อเยอะมากๆนะราคาเพียงสองร้อยบาทนะจัดส่งกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางถัดไปสามสิบบาทครับผมต้นนี้สวยมากๆครับผมสยามนะแนะนำไปได้เลยนะเป็นทรงพุ่มสวยมากๆสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับผมฉัตรร่มเกล้านะฉัตรร่มเกล้าต้นนี้ก็มาแนะนำกันหนึ่งกระถางครับผมสวยๆแบบนี้นะลวดลายสวยแบบนี้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้นะครับกาเหว่าลายนะฮะกาเหว่าลายต้นนี้นะฮะราคา พิเศษนะฮะสองร้อยบาทนะครับค่าจะส่งกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางถัดไปสามสิบบาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบกาเหว่าลายเป็นไม้แดด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมกัดสีให้เรียบร้อยนะครับจากทางสวนเลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับผมนะต้นนี้นะครับเต่ารัตนชัยนะฮะต้นนี้ค่อนข้าง ต้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับผมเต่ารัตนชัยต้นนี้นะสีสันก็จะประมาณนี้เลยครับลูกค้าท่านไหนถูกใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเต่ารัตนชัยนะครับ ครับก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนถูกใจสายพันธุ์ไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ